ปหล่อแท้ ไอ้เสือไอ้เสือไอ้เสือเหรอเสือหรือไอ้สิงโตไอ้สิงโต lion lion ฮะ รูปหล่อเอ้ยน้องไอ้เสือน้องไอ้เสือนี่ไอ้เนี่ย lion Tiger Tiger นั่นเด้รู้จักชื่อด้วย Tiger กับ lion ฮะ รูปหล่อเป็นพี่กับน้อง พี่น้องทั้งตระกูลเลย10ตัวน่ะ ทั้งตระกูลเลย คือตระกูลนี้คือตระกูล แมวหางกุด แต่ว่าลูกผสมแบบว่า แม่ก็หางกุด พ่อหางกุด อีกตัวหนึ่งที่ผสมพันธุ์กันไม่หางกุดพ่อมันนะ แล้วลูกออกมาก็จะเป็น แมวหางกุดหกตัวเจ็ดตัว ไม่กุดสองตัว แล้วก็มีตระกูลอื่นอีก ตระกูลในป่านี่ ตระกูลแมวป่า เก็บมาจากเลี้ยงในป่านี่ ใช่ไหม เก็บมาเลี้ยงจากในป่า